แอปลิงกดถ่ายรูปไม่ได้จะทำยังไงดี เวลาที่เปิดแอปลิงขึ้นมาเนี่ย เวลากดถ่ายรูปกดถ่ายไม่ได้ หรือบางครั้งเนี่ยก็ขึ้นหน้าจอเกิดเหตุผิดพลาดกรุณาลองใหม่อีกครั้งแบบนี้นะคะ ถ้าขึ้นหน้าจอแบบนี้แสดงว่าตอนที่เราดาวน์โหลดแอปมาเนี่ย เราไม่ได้กดอนุญาตให้แอปลิงถ่ายรูปและบันทึกวิดีโอนะคะ ฉะนั้นวิธีการแก้ไขมีอยู่ สอง วิธีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีที่ หนึ่ง กันก่อนนะคะ วิธีที่ หนึ่ง ให้ไปตั้งค่าแอปลิงใหม่นะคะ โดยกดค้างไว้ตรงแอปลิงนะคะ ให้กดค้างไว้นะ ไม่ใช่กดเข้าไปในแอปนะ กดค้างไว้แล้วมันจะมี pop-up เด้งขึ้นมาแบบนี้นะคะ ให้เราเลือกตรงข้อมูลแอป พอเข้าสู่ข้อมูลแอป ให้กดตรงสิทธิ์ตรงนี้ค่ะ และก็ให้เลือกตรงกล้องถ่ายรูปค่ะ และก็ให้กดตรงอนุญาตขณะมีการใช้แอปเท่านั้นค่ะ เพียงแค่นี้ค่ะ แอปลิงก็จะสามารถกดถ่ายรูปได้แล้วค่ะ แต่ถ้าท่านใดไม่อยากทำตามวิธีที่หนึ่ง ก็มีวิธีที่สองคือ ถอนการติดตั้งแอปลิงก่อนนะคะ และก็ทำการติดตั้งแอปลิงใหม่อีกครั้งหนึ่ง และในขณะที่เปิดแอปลิงขึ้นมาครั้งแรกนั้น ระบบของแอปลิงก็จะมี pop-up เด้งมาเพื่อถามว่าอนุญาตให้ลิงถ่ายรูปบันทึกวิดีโอไหม ก็ให้เรานะคะ กดขณะใช้แอป หรือว่ากดเฉพาะครั้งนี้ก็ได้ค่ะ ถ้าไปกดคำว่าไม่อนุญาต แอปลิงก็จะไม่สามารถถ่ายรูปได้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับวิธีการแก้ไข ถ้าเกิดว่าแอปลิงไม่สามารถที่จะกดถ่ายรูปได้นะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ